ขนม grainney ขนมธัญพืชกินง่ายอิ่มท้อง ขนม grainney ธัญพืชแบบแท่งลดความอ้วนนะครับ สวัสดีครับ ผมนาย Abeeding Madeng นะครับ เป็นนักศึกษาชั้นพยาบาลปีที่สองนะครับ วันนี้จะมานำเสนอขนม grainney ธัญพืชแบบแท่งลดความอ้วนนะครับ ชมรับฟังกันได้เลยนะครับ จากการสำรวจพฤติกรรมนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับ หนึ่ง ไม่มีเวลาเตรียมอาหารหรือกินข้าว สอง แต่ละวันไม่ได้รับพลังงานร่างกายไม่เพียงพอทำให้อ่อนเพลียได้ง่ายครับ สาม อยากกินของที่มีประโยชน์ครับ สี่ อยากให้มีขนมที่ไม่ทำให้อ้วน ห้า อยากได้ขนมที่กินสะดวกพกพาได้ง่ายครับ คุณค่าของขนมธัญพืชนะครับ กินง่ายสะดวกสบาย มีประโยชน์จากธัญพืช อิ่มท้องให้พลังงานนะครับ มีรสชาติให้เลือก แล้วก็มีออ ยอด้วยนะครับ โดยขนมของเรานะครับ จะมีการใส่ธัญพืชนะครับ เช่นข้าวโอ๊ตนะครับ จะช่วยให้พลังงานต่อร่างกายนะครับ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องลดความอ้วนด้วยนะครับ และก็ทำให้มีประโยชน์และก็อิ่มท้องด้วยนะครับ กลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ จะเป็นกลุ่มนักศึกษานะครับ รายได้ต่อเดือนไม่เกิน สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเตรียมอาหารนะครับ และก็ชอบกินขนมธัญพืช ลดความอ้วน และก็รักสุขภาพด้วยนะครับ ซึ่งเราจะมีการขายช่องทางออนไลน์ และก็ออฟไลน์นะครับ ช่องทางออฟไลน์นะครับ เราจะขายที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ออกบูธขายของนะครับ ช่องทางออนไลน์นะครับ เราจะขายจาก Shopee และก็ Instagram และก็ Facebook นะครับ ช่องทางรายได้ของเรานะครับ จะได้จากการขายที่ร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ออกบูธขายของนะครับ แล้วก็ทาง Shopee Instagram แล้วก็ Facebook นะครับ โดยกิจกรรมที่เราจะทำนะครับ ก็คือคิดค้นวัตถุดิบสูตรของขนม แล้วก็คำนวณพลังงานนะครับ แล้วก็จ้าง โอ อี เอ็ม นะครับ ผลิต grainney นะครับ ออกแบบแพ็กเกจนะครับ แล้วก็หาการตลาดหากลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วก็ทำการโฆษณา แล้วก็ออกบูธนะครับ ต่อไปจะเป็น Key Partner ที่เราจำเป็นต้องมีนะครับ หนึ่งก็คือพ่อค้าแม่ค้าที่ขายส่งขนมธัญพืชนะครับ สองนะครับ โรงงานที่สามารถทำแพ็กเกจให้เรา แล้วก็สามนะครับ นักโภชนาการอาหารที่สามารถดูว่ามีประโยชน์หรือไม่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขนม grainney ธัญพืชแบบแท่งลดความอ้วนนะครับ จะเป็นธุรกิจแรกของกระผมนะครับ กระผมก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดกระผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ